เศรษฐาทวีสินก้าวเข้ามาในบริบทของนายกรัฐมนตรีบนความหวัง ว่าจะสามารถแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจที่ถาโถมเข้าใส่ประเทศไทยอย่างหนักหน่วง
แน่นอนครับนายกมาพร้อมกับความหวังและหวังว่าจะฟื้นเศรษฐกิจจึงมาพร้อมกับแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งสำคัญ
ครับ
ที่ต้องอัดเงินเข้าระบบขณะที่ผู้ว่าธนาคารกลางอย่างดร.เศรษฐพุฒิแน่นอนครับธนาคารกลางเขาจะยึดเรื่องของเสถียรภาพเป็นหลักมองว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่ต้องกระตุ้นขนาดใหญ่เพราะถ้ากระตุ้นขนาดนั้นอาจมีปัญหาเรื่องของวินัยการเงินการคลังได้
ปมใหญ่ที่เขาถกกันเนี่ยสามเรื่องนี่แหละ
ครับ
ตอนแรกตกลงเศรษฐกิจเราวิกฤตไหม ปมที่สองคือดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเราทำได้ไหมปมที่สามถ้าฉันจะแจกเรื่องเงินดิจิตอลในภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยทำได้หรือไม่
ยกแรกเริ่มต้นด้วยว่าวิกฤตไม่วิกฤตและผู้ว่าแบงก์ชาติตอนนั้นออกมาชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องของแนวนโยบายในการกระตุ้นโดยการแจกเงินดิจิตอลมีประโยคสำคัญสำคัญอยู่
นั่นคือกันยายนทมิฬครับเป็นช่วงปะทะทางความคิดว่าเศรษฐกิจเราวิกฤตหรือไม่วิกฤตยกสอง
ยกสอง
ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในช่วงช็อตสุดท้ายก่อนที่จะประชุมอีกรอบหนึ่งมีนโยบายขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอีก
นี่ไงครับ
0.25%
นี่ไงที่นายกเขาตั้งคำถามว่า คุณแบบขึ้นดอกเบี้ยนะขึ้นนี่ดอกเบี้ยนี่ดอกเบี้ยเส้นเหลืองเนี่ยคือดอกเบี้ยนะฮะขณะที่เงินเฟ้อนี่เราดูนะตกต่ำมาตลอดนะต่ำ
ดูเด็กนี่แหละ ใช่
พอถึงเดือนตุลาไอ้นี่ก็ต่ำนะ 0.30% เนี่ยพอตุลาปั๊บติดลบพฤศจิกาติดลบธันวาติดลบ
พี่วี ปัญหาว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจของสภาพแวดล้อมของทั้งโลกที่ตกต่ำและปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทย ที่หดตัวอย่างรุนแรงจากภาวะเศรษฐกิจโลกความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ตลอดจนเรื่องราวของกำลังซื้อของโลกและแกนของโลกที่กำลังแปรเปลี่ยน ส่งผลให้แนวทางการทำงานของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน กับเสาหลักทางเศรษฐกิจ มันเกิดมองกันคนละมุมครับ
ครับแน่นอนครับตอนนี้รัฐบาลต้องบอกว่ารัฐบาลเศรษฐาเนี่ย บริหารมา120 วันกว่าๆเลยนะ
ครับ
แต่ว่ามีปมขัดแย้งกับผู้ว่าแบงก์ชาติต้องบอกว่าที่หลักๆนะอย่างน้อย3 ยกแล้วนะ
สามยกเป็นปรากฏการณ์นับตั้งแต่เข้ามาสู่ตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนกันยายนครับ
มาดูเหตุการณ์อะไรบ้างที่สำคัญ
เหตุการณ์ตอนนั้นเกิดขึ้นมาเพราะอะไรครับ เพราะมีการพูดถึงกันว่าสภาวะเศรษฐกิจและอัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังเดินหน้าไปสู่แนวนโยบายขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
อาจจะทำให้เศรษฐกิจภายในหดตัวอย่างรุนแรงครับ
พอมีการแถลงนโยบายช่วง 11 12 ช่วงนั้นนะกันยา 21 กันยามีข่าวการปลดผู้ว่าแบงก์ชาตินะซึ่งตอนนั้นนายกต้องออกมาพูดเลยว่าไม่เคยมีความคิดด้านนี้ เสร็จแล้วพอถึง2 ตุลานำไปสู่การนัดประชุมพร้อมกับภาพนี้
เนี่ยสองโทรหากันแล้วมาคุยกัน
โทรหากันแล้วมาคุยกันก่อนที่จะมาโทรหากันและมาคุยกันอีกรอบหนึ่งวันนี้ นะแต่เกิดมาครั้งแรกที่เห็นภาพนี้ภาพที่ออกมาดูดิ
ใช่
นะ2 ตุลา
คนหนึ่งพยายามอธิบายคนหนึ่งนั่งฟังแล้วก็รับฟังแล้วมอง
ใช่หรือเปล่าพี่โอตอนนั้นใช่บอกก็พูดทั้งสองคนนะ
ใช่สะท้อนมุมมองกันสะท้อนมุมมองกัน
ดูริมฝีปากนะ เป็นการหารือของผู้ใหญ่สองคนคุยกันจะเห็นตรงกันทุกเรื่องคงเป็นไปไม่ได้แต่ก็มีการคุยกันด้วยเหตุและผลไอ้นั่นคือ2 ตุลาแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออีกครั้งหนึ่งคือกับทวิตหรือว่าการโพสต์ของท่านนายกเนี่ยไอ้นี้ยิ่งแรงขึ้นกว่าเดิมอีก
อันนั้นโพสต์ตอนไหนตอนว่า
8 มกราไง 21 กันยา2 ตุลา8 มกรา
เป็นการพูดคุยเรื่องเดียวกันครับนั่นคือแนวนโยบายว่าด้วยเรื่องดอกเบี้ยและการดูแลเศรษฐกิจในประเทศ
ครับ
ให้ขยายตัวครับ มองต่างกันระหว่างรัฐบาลที่เข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ และเสาหลักทางเศรษฐกิจที่ดูแลสถาบันการเงินดูแลนโยบายดอกเบี้ยและดูแลอัตราแลกเปลี่ยนครับ
ครับ
ปมใหญ่ที่เขาถกกันน่ะสามเรื่องนี่แหละ
ครับ
ตอนแรกตกลงเศรษฐกิจเราวิกฤตไหม ปมที่สองคือดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเราทำได้ไหมปมที่สามถ้าฉันจะแจกเรื่องเงินดิจิตอลในภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยทำได้หรือไม่
นะ
เนี่ยสามปม
3-4 เรื่องนี้นะ
สามสี่เรื่อง
คือเรื่องของอันแรกว่าตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่ง ขึ้นดอกเบี้ยแต่ลดเป้า GDP
เดือนกันยายน
นั่นแหละที่
คือเดือนที่มีการขึ้นดอกเบี้ย ขึ้นไปอีกและหด GDP ลงมาเหลือ 2.8 หันเลย
มาลงรายละเอียดทั้ง3ยกว่ามีความขัดแย้งในมุมอะไรบ้างยกแรกเริ่มต้นด้วยว่าวิกฤตไม่วิกฤตและ ผู้ว่าแบงก์ชาติตอนนั้นออกมาชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องของแนวนโยบายในการกระตุ้นโดยการแจกเงินดิจิตอลมีประโยคสำคัญสำคัญอยู่
นั่ นคือกันยายนทมิฬครับเป็นช่วงปะทะทางความคิดว่าเศรษฐกิจเราวิกฤตหรือไม่วิกฤตถ้าวิกฤตเราจะได้กู้เงินยืมมาเพื่อไปแจกเงินกับเขา
มาครั้งแรกทางแบงก์ชาติเขามองว่ายังไม่ถึงขั้นวิกฤตและกระตุ้นเศรษฐกิจและไม่เห็นด้วยกับการ แจกเงินดิจิทัล
แจกเงินแบบหว่านแหเป็นการทั่วไปทุกคนคนละ 10,000 บาท
ประเทศไทยยังไม่ถึงขั้นวิกฤตเศรษฐกิจยังเติบโตได้คือไม่ห้ามแจกเงินแต่ต้องไม่
ไม่หว่านแห
เวียง แหนะเพราะผลที่กลับมาน้อยกว่าเม็ดเงินที่หว่านไปก็คือ หลายคนพยายามบอกว่าการใส่เงินปั๊บ multiplier คือตัวทวีคูณเนี่ยตอนนั้นมองว่าอาจจะ2 เท่าใช่ไหม
ใช่
จริงๆก็บอกอาจจะบางฝ่ายบอกอาจจะ1 เท่านะไอ้นั่นคือเห็นต่างแล้วเชิงความคิดนะ2 นักคราความคิดแล้วนะ
ครั้งแรก ยกสอง
ยก2
ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในช่วงช็อตสุดท้ายก่อนที่จะประชุมอีกรอบหนึ่งมีนโยบายขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอีก
นี่ไงครับ
0.25%
นี่ไงนี่เหรอ
และในขณะเดียวกันก็ปรับลด
เป้า
อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
หดตัวเลขทางเศรษฐกิจลงมา 0.8%
คือมันสงสัยในมุมของนักเศรษฐศาสตร์และก็มุมของนายกขึ้นดอกเบี้ยแต่ลดเป้า GDP เนี่ยมันเหมือนสวนทางไง
ปกติการดำเนินนโยบายดอกเบี้ยต่ำเพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นฟูการขึ้นดอกเบี้ย
ก็แสดงว่า GDP โตใช่ไหม
โตที่ต้องโตเราถึงดับความร้อนแรง
คาดการณ์ต้องโต ดับความร้อนแรงใช่ไหมแต่ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ย
ใช่
0.25 ใช่ไหมแต่ลดเป้า
ใช่
GDP 0.8% ไอ้นั่นคือยก 2 ยก 3 ล่าสุดครับ
ยกสามล่าสุดสดสดร้อนๆคุณเศรษฐาทวีสินทวิต
โพสต์ตั้งแต่วิทย์ตั้งโพสต์
ตอนดึ
ครับ
กถามแรงไปถึงแบงก์ชาติ
วันที่ 8 นะ
บอกว่าที่คุณขึ้นดอกเบี้ยไปเนี่ยมันสวนทางกับเงินเฟ้อเงินเฟ้อมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินติดลบกันอยู่เรื่อยเนี่ย GDP มันก็หดตัวแล้วคุณขึ้นดอกเบี้ยไปทำอย่างไร
ครั้งที่ 2 คุณขึ้นดอกเบี้ยแต่ลดเป้า GDP ครั้งที่ 3 คุณขึ้นดอกเบี้ยสวนทางเงินเฟ้อเพราะเงินเฟ้อเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกาตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยติดลบมาตลอด
ใช่
แล้วไปขึ้นดอกเบี้ยขณะที่เงินเฟ้อเพราะบอกว่าแบงก์ชาติเครื่องมือสำคัญเนี่ยหรือว่าเขาเรียกจ็อบหน้าที่หลักเนี่ยก็คือว่า เงินเฟ้อใช่ไหมที่
ใช่
ให้คำมั่นให้แนวทางกับครม.เพราะแนวทางในการคุมเงินเฟ้อของแบงก์ชาติก็คือดอกเบี้ยใช่ไหม
พี่วีแบงก์ชาติในแต่ละปี จำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องไปให้คำมั่นสัญญาวางเป้าหมาย
ครับ
มันเหมือนเป็นการเสนอของงบประมาณนั่นแหละครับ
ใช่
ต่อครม.ว่า จะบริหารจัดการไม่ให้ระดับราคาสินค้าในประเทศเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ระดับเท่าไหร่
ครับ
ถ้าทำนั้นสำเร็จก็ถือว่าเป็นผลงาน
ครับ
แต่ตอนนี้ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่
ระหว่างรัฐบาลกับแบงก์ชาติมันสร้างดาวกันคน
คนละดวงไหมนี่ไงที่นายกเขาตั้งคำถามว่า คุณแบบขึ้นดอกเบี้ยนะนี่ดอกเบี้ยนี่ดอกเบี้ยเส้นเหลืองเนี่ยคือดอกเบี้ยนะฮะขณะที่เงินเฟ้อพี่เราดูนะตกต่ำมาตลอดนะต่ำ
ดูดิขึ้น ปึ๊บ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  ใช่
พอถึงเดือนตุลาอันนี้ก็ต่ำนะ 0.30% เนี่ยพอตุลาปั๊บติดลบ
พี่
พฤศจิกาติดลบธันวาติดลบ
วีเขาทักท้วงมาตั้งแต่เดือนกันยา
นี่มัน
พอเดือนปึ้งประชุมปังเขาขึ้นดอกเบี้ย 0.25% และหั่น
ครับ
GDP ลงไปหลังจากนั้นก็คงดอกเบี้ย
ครับ
ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อดูสิ
ซึ่งแบงก์ชาติพยายามอธิบายบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ติดลบอ่ะเนื่องจากว่าไม่สะท้อนเรื่องของราคาที่แท้จริงทำไมเหรอเพราะ
ครับ
นโยบายด้านพลังงานรัฐบาลแทรกแซงราคาไง ลองไม่แทรกแซงสินี่คิดเล่นๆคิดเองนะ ไม่ใช่ผู้ว่าถามผมถามเองถามในใจถ้าไม่แทรกแซงเนี่ยเงินเฟ้ออาจจะไม่ติดลบ
ใช่อาจจะขึ้นอีก
อาจจะขึ้นอีก
เพราะต้นทุนราคาสินค้ามันขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่คุยกันแน่นอนครับต้องคุยดีเบตเรื่องนี้
กระแสว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้ว่านก เหลือเวลาอีก2 ปี
ครับ
ไม่ใช่กระแสที่เกิดขึ้นมาลอยๆแต่เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้น ที่มองเห็นภาพเรื่องหนึ่งคือระหว่างฝ่ายนโยบายรัฐบาลกับแบงก์ชาติขัดแย้งกันและปกติเวลาเขาขัดแย้งกันสององค์กรเนี่ยมันมีทางออกแค่สองทางนะครับ
ครับ
หนึ่งคือผู้ว่าลาออก สองคือปลดครับ และการปลดผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยในอดีตมาดูนี่
อดีตเนี่ยในอดีตเนี่ยกฎหมายมันเปิดช่องในการปลดง่ายมากนะแต่พรบแบงก์ชาติใหม่ไม่ง่ายนะฮะ
ครับ ไม่ง่ายครับเดิมคนปลดคนแรกเนี่ยถูกปลดคนแรกคุณโชติคุณเกษม
อืม
ผู้ว่าคนที่6ตอนนั้นถูกจอมพลสฤษดิ์ปลดครับ
ครับ
ปลดเพราะว่า จ้างฝรั่งพิมพ์ธนบัตร
อ่า
คนต่อมาคุณนุกูลประจวบเหมาะครับ
ครับ
ถูกปลดโดยคุณสมหมายหุ่นตระกูล
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังปลดเพราะขัดแย้งทางนโยบาย เรื่องการคุมเข้มสินเชื่อการเพิกถอนใบอนุญาตบริษัทเงินทุน
ครับ
และการตั้งสถาบันประกันเงินฝากครับ
อืม
คนต่อมาที่ถูกปลดคือคุณกำจรสถิรกุลครับ ผู้ว่าแบงก์ชาติคนที่11ครับ
ครับ
ถูกปลดตอนนั้นเพราะขัดแย้งเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อสูงครับ
แน่นอนครับคนปลดอยู่ไม่ได้ครับพวกแล้วคือ
แต่สุดท้าย
มีอำนาจในการปลดก็จริงแต่ความชอบธรรมมันต้องมีไง สังคมไม่ยอมรับ
ใช่
เพราะผู้ว่ากำจรเขาก็มีต้นทุนสูง
ถูกมรสุมกระหน่ำเรียบเลยสุดท้ายรัฐบาลต้องเปลี่ยนคุณประมวลสภาวสุครับ
มาถึง คุณหม่อมเตาหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลผู้ว่าแบงค์ชาติคนที่16
ถูกคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ปลดครับปลดเพราะแนวทางเรื่องนโยบายดอกเบี้ยแนวทางเรื่องของการดูแลเรื่องสินเชื่อ
ครับ
แนวทางเรื่องการช่วยเหลือ SME และแนวทางอัตราดอกเบี้ย ควรที่จะขึ้น เพราะคน
ครับ
มันกำลังจะมีปัญหาครับ
ครับ
หลังจากปลดเสร็จคุณสมคิดตั้งหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลขึ้นเป็นผู้ว่าขึ้นดอกเบี้ยทันที 1%
คือแน่นอนครับปลดหนึ่งหม่อมราชวงศ์ก็ตั้งอีกหนึ่งหม่อมราชวงศ์
ใช่
เขาก็มีเขาก็
อันนี้หนึ่ง
<laughs> ใช่ไหม
เอาส่วนผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่ขัดแย้งทางนโยบายแล้วลาออกครับ
ครับ
ท่านแรก พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิวัฒนชัยเป็นผู้ว่า
ครับ
แบงก์ชาติคนแรกครับและเป็นผู้ว่าการสองสมัย ตอนนั้นขัดแย้งกับรัฐบาลครับต้องขอลาออก
อ่า
หลังจากเสนอว่ามันมีปัญหาหลังสงครามโลกก็จะขายทุนสำรองขายทองอ่ะ
ครับครับ
แต่เป็นการประมูลนะและคนไทยเนี่ยซื้อ แต่รัฐบาลต้องการขายประชาชนขัดแย้งจึงตัดสินใจ ลาออกเพื่อแสดงเจตนารมณ์ครับ
ครับ
ท่านต่อมาหม่อมหลวงเดชสนิทวงศ์ครับผู้ว่าแบงก์ชาติคนที่ 4ลาออก ไม่เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการปรับอัตราแลกเปลี่ยนครับ เป็นเงินปอนด์ตอนนั้นนี่คือเจตนารมณ์แต่ยุคนี้ความขัดแย้งทางความคิดและการกำหนดนโยบาย ระหว่างรัฐบาล กับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยจะเดินเข้าไปสู่หมุดหมายตรงนั้นหรือไม่ไม่มีใครรู้รู้เพียงแต่ว่าทั้งสองฝ่าย จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องหารือและหาจุดร่วม ในการกอบกู้เศรษฐกิจด้วยกันครับ